ถ้าพวกมึงจะมาขายของให้พวกกู แล้วคุณมานั่งแบบดูถูกพวกเราแบบเนี้ยหรือว่าทำให้เราดูแย่มากในสายตาของโลกแบบนี้ใช่ปะคือขออนุญาตเลยนะ พวกกูจะไม่อุดหนุนพวกมึงต่อไปอย่างแน่นอน
ขอโทษนะ คนไทยไม่ได้ด้อยพัฒนาไม่ได้ใช้กระดาษทิชชู่มาเปื้อนทวาร คนไทยใช้ใส่น้ำนะครับ แต่ไม่เป็นไรนะครับ สักครั้งหนึ่งคราวหน้าที่ต้องเข้าส้วม แทนที่จะใช้ใส่น้ำใช้ iPhone นั้นเอง แล้วมาเช็ดทวารนะครับ ใช้ iPhone ให้เป็นประโยชน์อย่างที่ควรครับ
มัดรวมฝรั่งทีมไทยค่ะ ไม่ทน Apple รับไม่ได้โฆษณาเมืองไทยไม่ตรงปกค่ะ หลังจากที่ค่ายมือถือยักษ์ใหญ่อย่าง Apple นะคะ เขาได้ออกโฆษณาตัวใหม่มานะคะ แค่สัปดาห์กว่าๆแค่นั้นละค่ะ ดราม่าที่ไทยนี่เพียบค่ะบนโซเชียลนะคะ เมื่อพวกเขาหันมาปักหมุด location สำหรับการถ่ายทำโฆษณาชิ้นนี้ในประเทศไทยนะคะ แต่ว่าดันพยายามสื่อให้ภาพลักษณ์ของไทยเนี่ยมันล้าสมัยเกินความเป็นจริงค่ะ งานนี้นะคะอินฟลูเอนเซอร์ทั้งไทยทั้งต่างชาติค่ะ ไม่ทนกันแล้วนะคะ จวกกันยับไปหมดค่ะ แม้แต่ฝรั่งเองนะ บอกว่ารับไม่ได้กับโฆษณา Apple ชิ้นนี้ค่ะ เริ่มจากอาจารย์เดวิดวิลเลียมค่ะ คนนี้คนดังนะคะ อินฟลูที่มาอาศัยอยู่ในเมืองไทยจนพูดแทนคนไทยได้หมดสารพัดเรื่องนะคะ งานนี้เขาก็บอกว่าเขาทนไม่ไหวเหมือนกัน โพสต์ผ่านบัญชีเดวิดวิลเลียมนะคะ บอกว่าไม่พอใจเป็นอย่างมาก ที่ Apple เนี่ยดูเหมือนไม่ให้เกียรติคนไทยเลย อุตส่าห์มาถ่ายทำในบ้านเราทั้งที ดันถ่ายออกมาเป็นแบบเนี้ย โดยในคลิปนะคะยังวิจารณ์อย่างออกรสออกชาติค่ะ ยกตัวอย่างนะคะ เขาพูดว่าพี่รับไม่ได้ ขอโทษเถอะนะหน้าตาของประเทศไทยเนี่ยมันไม่ได้เป็นแบบนี้ search ใน Google นิดนึงนะว่าประเทศไทยเนี่ยมัน modern หรือเปล่า และสิ่งที่จะขึ้นมาทันทีก็คือคำว่า Y E S yes คือ modern สุดๆ และถ้าเปรียบเทียบสนามบินไทย modern กว่า ทันสมัยกว่า เจ เอฟ เค ที่สหรัฐอเมริกาอีก ขอถามว่าถ้า search แค่นี้ก็รู้แล้วป่ะ ว่าสนามบินบ้านเราเนี่ยก็คือดีประเสริฐมาก กล้าพูดได้เลยว่าทุกอย่างในคลิปนี้ภาพลักษณ์ของคนไทยในสายตาโลกดูแย่สุดๆ
ถ้าพวกมึงจะมาขายของให้พวกกู แล้วคุณมานั่งแบบดูถูกพวกเราแบบเนี้ยหรือว่าทำให้เราดูแย่มากในสายตาของโลกแบบนี้ใช่ปะคือขออนุญาตเลยนะ พวกกูจะไม่อุดหนุนพวกมึงต่อไปอย่างแน่นอน
จนสุดท้ายค่ะคุณผู้ชม ครูเดวิดเนี่ยถึงกับประกาศว่าในวันนี้ด้วยความหมั่นไส้ที่อยู่ในใจ จะวิ่งไปซื้อโทรศัพท์พับของซัมซุงทันที เออ ปรบมือค่ะ อีกคลิปหนึ่งค่ะคุณผู้ชมยังไม่หมดแค่นี้นะคะ คือนี่เอามาย่อๆนะ เอามาแต่ตรงไฮไลท์นะคะ อีกคลิปหนึ่งที่พูดถึงกันเยอะมากนะคะ คนนี้เป็นหนุ่มชาวอังกฤษ ชื่อคุณลุคนะคนนี้เราเอามาทำคอนเทนต์บ่อย เพราะว่าเขาทำคอนเทนต์ชื่นชมเมืองไทยบ่อยๆ ค่ะ เป็นประจำเลย แล้วคลิปนี้เขาออกมาพูดนะว่าเขาเนี่ยทีมไทยแลนด์จ้ะ แล้วก็ทนไม่ได้ด้วยที่ Apple เนี่ยทำโฆษณาที่ไม่ให้เกียรติคนไทยเลย โดยเฉพาะคำถามที่ว่า ที่นี่มีแอร์ไหม มีห้องน้ำไหม เขาตั้งคำถามค่ะว่า Apple คุณพยายามจะสื่ออะไร โดยคุณลุกค่ะ เขาก็ถ่ายสภาพสนามบินของเมืองไทยเทียบกันให้ดูจะๆเลย เป็นยังไง เรียบร้อยไหม สะอาดสวยงามขนาดไหน ถ่ายห้องน้ำให้ดูด้วยค่ะว่ามาเข้าห้องน้ำที่เมืองไทยเนี่ย ห้องน้ำเมืองไทยเนี่ยทั้งทันสมัยแล้วก็สะอาดมากๆนะคะ ท้ายคลิปนะคะ ไปท้ายคลิปเขาบอกว่านี่มันเป็นเรื่องที่ไม่ยุติธรรมเลยกับคนไทย จริงๆแล้วเนี่ยประเทศไทยเป็นประเทศที่ทรงพลังมากที่สุดในโลก แล้วก็ไม่เคยตกเป็นเมืองขึ้นของใครด้วย แล้วเนี่ยแหละคือเหตุผลที่หลายคนไม่ชอบ เพจของผมเนี่ยมีขึ้นเพื่อให้เห็นว่าประเทศไทยยอดเยี่ยมแค่ไหน และนี่คือทีมไทยแลนด์ประกาศชัดค่ะว่าเป็นทีมประเทศไทยนะคะ มากันอีกคลิปหนึ่งคุณผู้ชม เป็นชาวต่างชาติอีกท่านหนึ่งนะคะ ต้องบอกว่าอันนี้แซ่บมาก ดิฉันบรรยายในคลิปของเขาไม่หมดนะคะ ช่องสจวตเจราดนะคะ ชาวออสเตรเลียค่ะ อยากให้ทุกคนเนี่ยได้ไปฟังช่องเขาเต็มๆ คนนี้นะ ถนัดเรื่องของภาษานะคะ เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านภาษาเลยแหละ พูดไทยได้ชัด แล้วขอโทษ ด่าเป็นภาษาไทยเจ็บสุดๆ คอนเทนต์ลงไปเมื่อวานนะ พอวันนี้ฟาดไป สี่แสนวิวจ้า ไวรัลสุดๆนะคะ พาดหัวเขาบอกเหมือนบริษัท Apple น่ะ เบ่งอุจจาระใส่หน้าชาวไทย โอ้โห แล้วทีนี้ในคลิปนะ ในคลิปเขาก็พูดต่อเนี่ยแหละ บอกว่าเหมือนบริษัท Apple เนี่ยเบ่งอุจจาระใส่หน้าชาวไทย แล้วพออุจจาระเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็เชิญชวนชาวไทยมาใช้ iPhone กันเถอะ หลอกว่าไม่ใช่อุจจาระนะ นี่มันไอติมกินซะ ผมดูคลิปนี้แล้วผมโมโหจริงๆ ขอโทษนะคนไทยไม่ได้ด้อยพัฒนา ไม่ได้ใช้กระดาษทิชชู่ให้มาเปื้อนทวารหรอก คนไทยเนี่ยเขาใช้สายน้ำกันจ้ะ แล้วเขาก็ยังฝากถึง Apple ค่ะ บอกว่าคราวหน้านะ ถ้าคุณจะต้องเข้าส้วมอ่ะ แทนที่คุณจะใช้สายน้ำแบบคนไทย คุณก็ใช้ iPhone นั่นแหละ เช็ดทวารของคุณซะ ใช้ iPhone ให้มันเป็นประโยชน์อย่างที่ iPhone มันคู่ควรนั่นแหละจ้ะ
ขอโทษนะ คนไทยไม่ได้ด้อยพัฒนา ไม่ได้ใช้กระดาษทิชชู่มาเปื้อนทวาร คนไทยใช้ใส่น้ำนะครับ แต่ไม่เป็นไรนะครับ สักครั้งหนึ่งคราวหน้าที่ต้องเข้าส้วม แทนที่จะใช้ใส่น้ำ ใช้ iPhone นั้นเอง แล้วมาเช็ดทวารนะครับ ใช้ iPhone ให้เป็นประโยชน์อย่างที่ควรครับ
โอ้โห เจ็บแสบมาก ทิ้งท้ายนะ เขามีคำพูดอันนี้นะ เขาฝากถึงคนไทยด้วย คนไทยบางกลุ่มนะ เขาบอกว่าผมเห็นว่ามีคนไทยบางคนนะ ที่บอกว่า โอ้ยโฆษณาเขาแค่พูดเล่นนะ มันเป็นโจ๊ก มันไม่มีอะไรมากนี่ ไม่ต้องซีเรียส ผมซีเรียสครับ สำหรับคนไทยที่ดูคลิปนี้แล้วไม่โมโห ผมไม่รู้จะพูดว่าอะไรนะครับ หนึ่ง อาจจะเข้าใจภาษาอังกฤษไม่ดีพอ หรือเข้าใจวัฒนธรรมที่เขาถ่ายทอดได้ไม่พอ หรือไม่รักชาติหรือเปล่าก็ไม่รู้ นี่แหละค่ะ อยากให้ไปฟังกันเต็มๆนะ เพราะว่าแต่ละเจ้าแต่ละเจ้าพูดเยอะกว่านี้ค่ะ อันนี้เรามัดรวมกันมาให้นะคะ